สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับส้มและ The Story and Tarot อีกแล้วค่ะ ก็วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีกลับมาอัพคลิปนะคะ เพราะว่า เออ เพิ่งผ่าน final มานะคะ เพิ่งผ่าน เอ่อ ผ่านช่วงจะ final ดีกว่า เพราะว่ายังไม่ได้สอบเลยนะคะ เพราะว่างานเยอะมากแม่บอกเลย ด้วยความที่แบบ เออ ก็แบบค่อนข้างที่จะวุ่นวายอยู่แล้วอะไรเงี้ย พอมาช่วง final ด้วยคือแบบงานคงงานค้างงานอะไรใดๆก็ต้องสะสางนะคะ ออกนอกสถานที่บ้างนั่นนี่นี่นั่นคือแบบวุ่นวายมากนะคะ ก็วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีก็จะมาอัพคลิปให้ <laughs> เขาเรียกอะไรอะ อัปเดตพลังงานดีกว่านะคะ ว่าวันนี้มีอะไรให้เราอัปเดตกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย โอเคนะคะ ส้มมีการเปิดไพ่เอาไว้แล้วเนาะ แล้วก็เป็นพลังงานโดยทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ฟังสนุกสนุกกันค่ะ จะบอกว่าตรงนี้เป็นพลังงานที่คนโสดละกัน หรือคนที่เพิ่ง move on มาจากปัญหาที่ค่อนข้างจะรุนแรงจริงๆ โอ้เก้าไม้ค่ะ มากับเก้าไม้มากับสามดาบนะคะ นั่นแหละเป็นปัญหาที่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของหัวใจอะเนาะ เออ ที่ผ่านมาอาจจะผ่านการอกหัก ผ่านการ เอ่อ โดนเท หรือว่าผ่านการเลิกลา ผ่านความเจ็บปวด อาจจะไม่ใช่เรื่องความรักก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องอื่นที่แบบว่าทำให้แบบเจ็บปวดใจเหลือเกินอะไรเงี้ยนะคะ ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงมากเลยทีเดียวเนาะ คือบางคนใช้เวลานานมากใน ในการที่จะ เอ่อ เยียวยาตัวเอง ที่จะตัดสินใจในการที่จะเดินไปข้างหน้า move on ไปข้างหน้าอีกครั้งหนึ่ง หกดาบค่ะ แล้วก็ เอ่อ The Star บางคนใช้เวลานานมากกว่าที่จะหา เขาเรียกอะไรอะ จุดมุ่งหมายใหม่ๆ หรือว่าความหวังใหม่ๆ ให้กับตัวเองได้ ซึ่งในที่นี้นะคะ คนที่เข้ามาดูส่วนใหญ่ ก็เพิ่งที่จะตัดสินใจนะคะ เดินไปข้างหน้า เพื่อโฟกัสที่ เอ่อ King of Pentacles นะคะ มากับหกไม้ ซึ่งมองว่าเป็นเรื่องของการประสบความสำเร็จ หรือว่าการงาน หรือบางคนอาจจะย้ายงานไปเลย หรือบางคนอาจจะแบบมีโปรเจกต์ใหญ่ๆ ที่จะเริ่ม เริ่มทำนะคะ อย่างที่บอกว่าคุณ เอาตัวเองไปโฟกัสในเรื่องของการงาน แทนที่จะเป็นเรื่องของความรักเลย บางคนอาจจะแบบเกิดความแบบกลัวไปเลยนะคะ คือเขาเรียกอะไร ไม่เอาแล้วกับความรักอะไรนะคะ เอ่อ ไม่เอาแล้วกับความรักอะไรแบบนี้เนาะ โอเค ไพ่ตรงนี้มี healing family issue นะคะ บางคนอาจจะแบบเป็นครอบครัวกันมาแล้วเลยก็ว่าได้ บางคนอาจจะแต่งงานกันแล้ว มีครอบครัวแล้ว อ่า มี มีลูกด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเกิดการเลิกลาหรือเกิดการแยกจากกันนะคะ ก็เป็นเรื่องของปัญหาของแต่ละคนเนาะ คนก็แตกต่างกันไปนะคะ เนาะ แล้วก็มีไพ่ตรงนี้มี finances and career นะคะ คืออย่างที่บอกว่าคุณค่อนข้างที่จะเอาตัวเองไปโฟกัสที่งานแล้วก็การประสบความสำเร็จเนาะ จริง แต่ แต่มันก็เป็นเรื่องดีอะเนาะ แต่ว่าการที่เราไปโฟกัสในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอะมากเกินไป มันก็อาจจะทำให้เราละเลยใน ในเรื่อง เรื่องอีกเรื่องนึงที่สำคัญเหมือนกันนะคะ แน่นอนมีไพ่ตรงนี้ทั้ง Tower และก็ Death นะคะ มีการตัดจบแบบเฉียบพลัน มีการ เอ่อ เจอปัญหาที่ทำให้ต้องถอยออกมา ถอยออกมา หรือว่าที่ทำให้เราต้อง move on ไปโดยรวดเร็ว หรือแบบไม่ได้ทันตั้งตัวนั่นเอง แต่การเริ่มต้นใหม่ค่ะ Death นะคะ การเริ่มต้นใหม่ก็กำลังจะมาถึงเช่นเดียวกัน บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการ transform นะคะ หรืออยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเลยก็ว่าได้ บางคนแบบได้งานใหม่ หรือว่าต้องออกจากงาน หรือว่าต้องเลิกลากับ เอ่อ สามีภรรยา หรือพ่อของแม่ <laughs> พ่อของลูกแม่ของลูกก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะเป็นครั้งหนึ่งที่ใหญ่มากๆของชีวิตเลย ซึ่งมองแบบนั้นนะคะ โอเค หลังจากนี้จะมีอะไรหรือไม่ ส้มบอก ส้มแบบถามให้ให้นะคะ แล้วก็ว่าในอนาคตจะมีใครเข้ามาหาคนที่มาดูคลิปนี้หรือเปล่านะคะ ไพ่ขึ้น The High Priestess ค่ะ และมาคู่กับสองไม้ ส้มว่าจริงๆคนกองนี้ก็น่าจะมีเซนส์รับรู้แล้วว่า เฮ้ย เหมือนเราจะแบบจะได้เจอกับใครสักคนเลย อะไรอย่างเงี้ย หรือเราจะได้เจอเหตุการณ์ หรือไปในที่ที่หนึ่ง หรือไป ไปเจอบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่า เอ้ย มันเป็นสิ่งใหม่ๆสำหรับเราอะไรเงี้ย คือแน่นอนว่าคนเรามันจะมีเซนส์บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า เวลาชีวิตเราเปลี่ยนแปลง มีเหตุการณ์ในอะไรก็ตามที่แบบ เอ่อ ค่อนข้างที่จะเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ๆของชีวิตนะคะ ซึ่ง เขาเรียกอะไร มันจะตามมาด้วยสิ่งใหม่ๆ ที่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ๆเสมอ ถูกไหม ซึ่งคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็รู้สึกแบบนั้น หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่านะคะ ใช่ จริงๆคุณอาจจะรู้แล้วว่า เอ้ย เราอาจจะได้เจอกับ กับคู่ หรือว่าคนที่จะเข้ามาเป็นเหมือน เอ่อ ส้มใช้คำว่า เป็นความรักครั้งใหม่แล้วกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะขยายอีกทีหนึ่งเนาะ สองถ้วยมากับ The Hangman ค่ะ อาจจะ เอิ่ม จริงๆแล้วพอ พอเหมือนเรา เรารู้อะไรแบบเนี้ย ซึ่งแบบเราคิดว่ามัน มันจะเข้ามารวดเร็วใช่ไหม แต่ว่าส้มมองว่าอาจจะโดนเขาเรียกอะไร ยื้อ ยื้อเวลาไว้อีกสักนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอกคุณโฟกัสที่งานมาก แล้วก็โฟกัสที่ชีวิตมากๆ อะไรแบบนี้นะคะ มันเลยกลายเป็นว่าทำให้ทุกอย่าง เอ่อ ความรักมันดู มันดู สโลว์ ลง ดูช้าลง อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งคนคนนี้ อ่า จะดับแล้วก็ Queen of Cups ค่ะ ซึ่งคนคนนี้อาจจะเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณแล้วก็เป็นไปได้นะคะ เขาอาจจะ ถ้าอ่านตรงๆเลยก็คือเขาอาจจะแบบแอบเห็นคุณแล้ว แล้วก็แอบสนใจอยู่ หรือว่าแอบมอง ก็เป็นไปได้ ซึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะเป็นคนที่น่าจะค่อนข้างอ่อนไหวอ่อนโยน น่าจะเป็นคนแบบธาตุน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบกรกฎพิจิกมีนแบบนี้นะคะ ซึ่งพอเขาไม่มั่นใจตัวเองปุ๊บ แล้วคุณเป็นคนที่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะ เอ่อ เขาเรียกอะไร มีพลังงานในเรื่องของการโฟกัสที่ชีวิต แล้วก็จริงจังกับเรื่องการงานอยู่ มันเลยทำให้เขาอาจจะเห็นในชีวิตประจำวันคุณก็ได้ว่าคุณน่าจะยังไม่ได้สนใจเรื่องงาน หรือไม่มั่นใจว่าเข้ามาแล้ว เขาจะดีพอสำหรับคุณไหม อะไรแบบนี้นะคะ โอเค ไพ่ตรงนี้ก็เป็นไพ่แบบดีมากนะคะ หลังจากเหตุการณ์แย่ๆทั้งหมดนะคะ ทุกอย่างตามมาด้วย New Love ค่ะ <laughs> แบบว่าดีใจเหมือน energy ตัวเอง <laughs> และ reconciliation นะคะ ก็ถ้าอ่านตรงๆเลยก็คือเป็นรักครั้งใหม่ที่ตามกันมาจากในอดีตชาติอะไรแบบนี้นะคะทุกคน อืม นั่นแหละ เป็นคน เป็นคนที่เคยพบเคยเจอกันมาแล้วก็ได้ค่ะ ในชีวิตนี้ใน lifetime นี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ และปิดท้ายด้วย calling in your soulmate สำหรับใครบางคนที่เคยร้องขอต่อจักรวาลหรือว่าไปอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตามแต่นะคะไว้ก็ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่คุณร้องขอมาก็เป็นได้นะคะ ลองแบบ สอดสายตาดูว่า เอ้ย รอบๆตัวหรือว่า คนในโซเชียลก็ได้นะคะ ในที่นี้ส้ม ส้มมองว่าอาจจะเป็นคนในโซเชียลมีเดีย นะคะ ที่กำลังสอดสายตามองคุณอยู่นั่นเอง เออ ไม่แย่ ไม่แย่ ส้มแบบหลังจาก อ่า ผ่านเรื่องอะไรหนักๆกันมาแล้วนะคะ ก็นั่นแหละเตรียมรับความหวังใหม่ เตรียมรับโอกาสใหม่ๆนะคะ ให้กับชีวิตคนใหม่ๆ คนเก่าลืมไม่ได้ก็เก็บเขาไว้ในความทรงจำนะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ เอ่อ อัปเดตพลังงานก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ส้มไม่ได้ มาคลิปยาวเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยชอบทำคลิปยาว <laughs> ก็แบบชอบพูดรวบรัดตัดตอนไปเลยนะคะทุกคนเนาะ มันจะได้แบบไม่ยืดเยื้อเนาะ เพราะว่า เออ หนึ่ง พูดไม่ค่อยเก่ง <laughs> หรือเปล่า นั่นแหละนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ส้มเหมือนเดิมเลยนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย